มาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้อง เปิดไลฟ์อยู่นะคะ เปิดไลฟ์อยู่
สี่สิบบาท
จะเดินทำไมเนี่ย
อืมแค่
มากินขนมจีนน้ำกันนะคะ สามล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องแพรไหมนะคะ
เดี๋ยวปลาระเบิดไว้บนโต๊ะเลย
อ๋อเขาจะแช่เย็นเปล่า
ไม่ไม่แช่ก็ได้ไม่เป็นไร
ที่ที่เกิดมาไม่ใช่ใช่
ปากก็บอกว่าไม่แช่ก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าจะแช่ก็แช่
เออ
ไม่ติดค่ะ
แต่มือก็ยื่นให้เนาะ ขนมจีนน้ำยาป่า อืม ชุดนี้สี่สิบบาทนะคะ ทุกคนสี่ล้านน้องใจขอบคุณนะคะ มื้อเย็นมื้อเย็น เสียงน้องนก เจ้าเจ้า บางทีก็ตีสองก็เจียวเจ้า ไข่เนาะพี่กิตนามากินขนมจีนด้วยกันนะคะ ชิมก่อน โอ้โห ชามเริ่มเลย ขอบคุณนะคะ เป็นตาแสบแท้น้อว่าซั่น อันกาโมแอดอันกาโมอ่านผิดหรือเปล่าน้อบัดนี้ คือเก่งภาษาแท้เด้ มาเด้อจ้ะมาเด้อยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณนะคะบ่ท่านกินอยู่จ้ะ <laughs> สวัสดีครับน้องแพรไหม สวัสดีนะคะเพิ่งจะเทเนาะค่ะเพิ่งจะเท น้ำลายแตกแล้วเนี่ยเพิ่งจะเทน้ำลายสอและ ยี่สิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเข้ามาส่งกำลังใจให้น้องนะคะ อืมเส้นนุ่มๆ ขนมจีนเขาจะมีหลายเส้นเนาะเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอ้วนเส้นผอม อันนี้เส้นเล็ก ยี่สิบสามล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ว้าวน่ากินไหม เด้อจะมาเด้อ
มันไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
โอ้มีมะระด้วยนะคะทุกคน มะระนี่ ชอบนะคะเพราะว่า กินดีมีประโยชน์เนาะค่ะ
ก็ต้องเอา เรือนะลงมา
มีผักกาดดองนิดหน่อย
มันไม่ได้ขึ้นมาเลย
โอ้คนคนคน กดให้แล้วครับขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย ไม่มาของเรา
โชคดีปีใหม่เด้อทุกคน ปีเก่าผ่านไปปีใหม่กำลังจะมาถึงเนาะแก่ไปอีกหนึ่งปีเด้พี่น้อง ไม่อยากใช้คำนี้เลยเนาะจ้ะเวลามันไม่รอคอย ชิมก่อนนะคะ อืมอร่อย สามสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ชามเริ่ม บ้านฟ้ายี่สิบสาม อะไรเนาะ คอมเมนต์หาย คอมเมนต์มันขึ้นมาแล้วมันก็วืบไปเนาะค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะยี่สิบหกล้านดวงใจขอบคุณนะคะ คำโตๆเลยเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะมานะคะ อืมอร่อยอยู่ สามสิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ต้นหอม โอ้ย เป็นตาแซ่บคักว่าซั่นวะ น้องโดม รอบ้านฟ้าครับ อ้าวเหรอ มีบ้านฟ้าด้วย ขอบคุณนะคะ เด้อมาเด้อ กินแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า โปรไฟล์เหมือนกันเลยอ่ะพี่กิตนา ขอขึ้นไลฟ์ได้ไหม อันนี้ไม่รู้สิเนาะ ขึ้นไลฟ์ตอนไหนอ่ะ สามสิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ คนชอบกินผักเนาะ มีความรู้สึกว่าเขาให้ผักน้อยจังเลย <laughs> คนชอบกินผัก ต้องการผักเยอะๆนะคะ ของพี่ยูนี่ยังไลฟ์อยู่ไหมน้องโดม น้องโดมหรือใครไม่รู้อ่ะ พี่กิตนาถามพี่กิตนา เด้อจะมาเด้อแสบแห้ง แซ่บหลายเว้ยถ้าเป็นไรสมัยก่อนเนาะจะมีคนหนึ่งอ่ะเขาชอบเข้ามาอำ อำไปอำมาก็ความแตกเนาะถ้าคนรู้จักกันน่ะ อำแค่ไหนเขาก็ดูออกเนาะลักษณะการสนทนาเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้หาย หายไปนานแล้ว ไม่มีใครมาอำ ต้องมีสะระแหน่ สิบเจ็ดล้านน้องใจขอบคุณนะคะ ช่วงนี้น้องแพรไหมไม่มีคลิปนะคะ ก็เลยไลฟ์ให้นางก่อนลูกชิ้นเด้งๆเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดล้านดวงใจสามเลิฟนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คนชอบกินผัก <coughs> ช่วงปีใหม่ <coughs> กินนำแหน่เป็นตาแซ่บหลาย กินนำแหน่เป็นตาแซ่บมามามาจ้ะ ซดน้ำข้นมาก แสบคอเลยเนาะค่ะ ใบแมงลัก ใบเล็กๆจะหอม ใบใหญ่ๆสู้ไม่ได้นะคะ งามเฉยๆ งามเฉยๆแต่ไม่หอม ใบเล็กๆน่ะหอมดี มาเด้อจ้ะมาเด้อยี่สิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะ ปีใหม่ต่างจังหวัดมันจะอึกกระทึก แต่ก็คงไม่ทึกเท่าไหร่ <laughs> ยังไงอึกกระทึกแต่คงไม่ทึกเท่าไหร่ ถ้าเป็นที่บ้านก็จะมีงานน้องทหารเนาะ ก็อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ สนุกแต่คนสนุก ข่าวเศร้าของชายแดนเนาะค่ะ ข่าวเศร้าจากชายแดนไหมไม่ใช่ของชายแดน เพราะว่าน้องเป็นคนบ้านเดียวกันกับ ยายเทพเนาะ เด็กที่บ้านน้องทนพลทหาร ไอน้ำนะคะ ยี่สิบล้านดวงใจสี่เลิฟนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้ให้ลูกชิ้นเยอะเลย เจ็ดลูก
เขาให้เลือก ถ้าเอาตีนไก่ก็ให้สามอัน
หรอ
อืมถ้าถามเอาตีนไก่หรือเอาลูกชิ้น
ข้าวตีนไก่ให้ลูกชิ้นสามอันสามลูก
ไม่ให้ตีนไก่สามอัน ถ้าเป็นลูกชิ้นก็เท่านี้
เพราะว่ากินไปแล้วสองเหลือห้า ทักทายทักทายว่าสันว่าเด้อ สวัสดีนะคะ กิน กินถ่าปีใหม่บ่น้อ <laughs> แม่นจ้ะ <laughs> กินเพื่ออยู่ <laughs> แต่ละมื้อเจ้าสิกินหยังเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละวัน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปเผาป่าเนาะจ้ะ เผาป่าเผา หยังละ มีหยังก็เผา ปีนี้ไม่ไปเนาะค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเด็กเปิดเทอมมาแล้วเขาก็จะไปเข้าค่ายก็เลยขี้เกียจ ต่อเนื่องกัน กินคำโตๆเลยเนาะค่ะ กินคำใหญ่ๆว่าซั่น บางคนเพิ่นใช้คำว่ากินคำใหญ่ๆตาสวดๆว่าซั่น <laughs> โอ้ยสวดไปไหน <laughs> ยี่สิบเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ มีน้องคนหนึ่งน่ะเพิ่นเฮ็ดคลิปกินเนาะค่ะ เขาชอบใช้คำว่า คำใหญ่ๆตาสวดๆเพิ่นว่า อืม เสียงนก <coughs> ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเนาะค่ะ กี่นาทีแล้ว เขาบอกว่าโทรศัพท์เขามีปัญหาเนาะค่ะ ก็เลยไม่มีคลิป ยี่สิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะ เพิ่นใช้งานหลายๆโทรศัพท์ก็เลยแห้งดูเนาะค่ะ อืม สดกับน้ำซุปไปเลย ผักอีตู
เสียงนกอะไร
อืม <coughs> เสียงนกหน้าบ้าน <coughs> นกเยอะ เขาจะเผ็ด <coughs> เผ็ดอ่อนๆ แต่ว่าเผ็ดไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะอิ่มก็เผ็ดพอดีนะคะ <laughs> ยี่สิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะ สิบหกล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ ยี่สิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ เสียงนกเขานะบัดนี้
โดนัทไม่มาขาย
<coughs> เมื่อก่อนเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนเนาะ ร้านนั้นอร่อยขึ้นชื่อ ต้องเข้าคิว เสร็จแล้วทีนี้ลูกชิ้นเขาอร่อย เราก็จะเอาลูกชิ้นไว้กินทีหลัง เพื่อนเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดวัยรุ่นตีกันมาเนี่ย แกจะได้กินไหมลูกชิ้น <laughs> แต่เพื่อนเขาชอบกินก่อนไง กินลูกชิ้นก่อนแล้วค่อยกินอย่างอื่นทีหลัง ส่วนเราชอบกิน เอาลูกชิ้นไว้กินทีหลัง เขาก็เลยถามมา ถ้าวัยรุ่นตีกันมานี่ แกจะได้กินไหมลูกชิ้นนะครับ ก็น่าคิดเนาะ ไว้กินสุดท้ายเนาะค่ะ เสียงนกเขาขัน <coughs> อร่อยเนาะค่ะเกลี้ยงเลย เรียบร้อยนะคะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ สิ้นปีพอดี สิบล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะกสีเริ่มนะคะเก้าล้านดวงใจขอบคุณมากๆเลยนะคะ สิ้นปีแล้วก็ขอให้ทุกคน เอ่อต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะส่งท้ายปีเก่าก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขเนาะค่ะเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนเลยนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งมันไปกับปีเก่าเนาะ คิดดีทำดี แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะสิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ อิ่มแล้วไปแล้วเด้อบัดนี้ พี่กิตนา แอด อันกาโมบอก ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะสิบเก้าล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ กำลังจะลาทุกทีเลยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้เด็กน้อยตาดำๆน้องแพรไหมเนาะค่ะ แต่ว่าเจ้าตัว ไม่ค่อยออกกล้องนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกล้องเพราะว่า เอ่อ มันไม่อำนวยเนาะบางทีอยู่คนละจุด <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็ยายนี่แหละเป็นคนขึ้นให้เนาะค่ะ บอกให้ขึ้นเองบางทีกดผิดกดถูกพะนะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีปีใหม่ทุกคนเลยเด้อ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สิบหกล้านดวงใจขอบคุณนะคะ นอนหยิบขวดน้ำให้นาง น้ำขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำอันนี้เย็นเปล่า เย็นไม่เอา อืมบางทีไม่เย็น อร่อย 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 กินน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ กินน้ำเย็นวันเดียวได้เรื่องเลยนะคะ คอแห้ง ไอ เฉยเลยนะ สิบสองล้านดวงใจขอบคุณนะคะ บ๊ายบายคักๆเด้อบัดนี้บายอีหลีอีหลอเด้อบัดนี้พี่น้อง สิบล้านดวงใจกระสีเลิฟนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ครั้งต่อไป